สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Soul Strike นะครับ เกมนี้เนี่ยผมก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะทุกคน แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปลงช่องเนาะ แต่พอดีว่าช่วงนี้ตัวเกมเขากำลังจัดอีเวนต์ใหญ่อยู่นะครับผม ซึ่งแจกของรางวัลเยอะมากๆนะครับทุกคน วันนี้ก็เลยอยากจะมารีวิวและก็แนะนำเกมนี้ให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้รู้จักกันสักหน่อยนะ เผื่อว่าหลายๆคนที่กำลังมองหาเกมใหม่ๆเล่นอยู่เนี่ยจะได้ลองแวะมาเล่นเกมนี้ด้วยกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมจะเป็นเกม Idle RPG นะครับระบบ Hack and Slash นะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถเปิด auto เล่นได้แบบชิวๆเลยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆไม่ชอบระบบ auto นะครับก็สามารถควบคุมการเล่นด้วยตัวเองได้เช่นกันนะครับเวลาจะไปสู้กับบอสอยากหลบ skill บอสเองอะไรแบบนี้นะครับผมก็สามารถปิด auto ไว้นะครับผมแล้วก็ควบคุมเองได้แบบนี้เลยนะฮะแล้วนอกจากนี้นะครับอาวุธชุดหรือว่าอุปกรณ์สวมใส่ของเกมนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเติมเงินเพื่อให้ได้มานะครับเราสามารถหาได้ฟรีทั้งหมดเลยนะครับผมจากการตีมอนทั่วไปนะครับหรือว่าจากการทำ quest นะเวลาที่เราทำ quest ต่างๆเนี่ยเราก็จะได้เป็น soul มานะครับพอเราเก็บสะสมจนครบนะครับลูกแก้วตรงกลางจอของเราเนี่ยก็จะมีไฟลุกขึ้นมานะครับซึ่งเราสามารถเปิดลูกแก้วตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็นี่นะฮะทุกคนก็จะมีอุปกรณ์หรือว่ามีอาวุธชุดแฟชั่นต่างๆเนี่ยมาให้เราเลือกไปใช้ได้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนแต่ว่าตรงนี้ก็จะอยู่ที่การสุ่มของเราเนาะว่าเราจะดวงดีได้เป็นอุปกรณ์สีทองหรือว่าสีแดงหรือเปล่านะครับซึ่งอุปกรณ์พวกนี้ก็จะมีระดับแตกต่างกันไปนะครับทุกคนก็จะมีตั้งแต่สีเทานะครับดีขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นสีเขียวดีขึ้นมาอีกก็จะเป็นสีฟ้าดีกว่าสีฟ้าก็จะเป็นสีม่วงดีกว่าสีม่วงก็จะเป็นสีทองนะครับที่เรียกว่าระดับตำนานนะและดีที่สุดเลยเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับที่เรียกว่าระดับเทพนะครับทุกคนถ้าเราโชคดีเนี่ยเราก็อาจจะสุ่มได้ระดับเทพมาใช้แบบฟรีๆเลยก็ได้นะซึ่ง option เนี่ยแน่นอนว่ามันต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับและพอเราสุ่มได้มาเนี่ยเราก็สามารถ reroll ได้แบบฟรีๆด้วยนะถ้าเกิดว่าไม่มีอุปกรณ์ดีๆขึ้นมาให้นะแต่อันเนี้ยของผมมีสีทองนะซึ่งคิดว่าน่าจะดีนะครับทุกคนก็สามารถเลือกรับมาได้แบบฟรีๆเลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราสะสม soul ไปได้เรื่อยๆนะครับทุกคนมันก็จะมี stack ให้อยู่เนาะอย่างของผมเนี่ยก็มี3 stack นะครับซึ่งอันเนี้ยผมก็สามารถเปิดได้ฟรีอีก3ครั้งเลยนะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะโอเคนะครับนี่เห็นไหมครับก็จะมีพวกชุดแบบนี้ขึ้นมาให้นะครับทุกคนแล้วก็เลือกได้เลยอยากได้เป็นเซตอุปกรณ์เซตไหนนะครับผมก็เลือกได้แบบฟรีๆเลยนะแล้วก็เปิดรอบที่2นะฮะทุกคนอันนี้มีอาวุธสีม่วงด้วยเลเวล80นะฮะทุกคนผมก็จะเลือกไปก่อนเนาะคือเราสามารถหาได้เรื่อยๆอยู่แล้วมันไม่มีทางหมดนะสำหรับ soul ตรงนี้นะครับฉะนั้นเราไม่ต้องไปเสียดายนะครับว่าเราเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าเราเลือกไปแล้วเราจะต้องเก็บสะสมนานหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่จำเป็นเนาะโอเครอบนี้เนี่ยผมสุ่มได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคนก็เดี๋ยว reroll ฟรีๆไปอีกสักทีนึงแล้วกันนะนี่นะครับได้ในส่วนของใบหน้าสีม่วงมานะครับทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดว่าเทียบกับใบหน้าอันเดิมของผมเนี่ยอันเดิมของผมเนี่ยเหมือนจะดีกว่านะทุกคนเราสามารถเปรียบเทียบดูกันได้นะว่าอันไหนแต้มเยอะกว่าหรือว่า option ดีกว่าหรือเปล่าแบบนี้นะครับแต่ว่าเราสามารถเลือกมาก่อนได้นะครับแล้วพอเลือกมาแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของเรานะครับซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนนะครับหรือว่านำไปใช้เนี่ยได้ตลอดเวลาเลยนะครับทุกคนส่วนอันไหนที่เราไม่ได้ใช้นะครับเราก็สามารถย่อยเพื่อเอาไปเป็นหินตีบวกได้นะอย่างอันนี้ผมก็ย่อยทิ้งไปนะครับก็จะได้เป็นหินที่เอาไปตีบวกอุปกรณ์ได้นะครับหรือถ้าเพื่อนๆเบื่อแฟชั่นพวกนี้นะครับอาจจะได้เป็นสีแดงมานะครับแต่เผอิญว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ชอบรูปลักษณ์ของอาวุธชิ้นนี้นะครับผมเพื่อนๆสามารถเอาไปเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้นะครับผมก็กดเข้ามานะแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆมีอุปกรณ์ชิ้นอื่นๆที่เป็นส่วนเดียวกันนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นสีเขียวสีฟ้าสีทองอะไรก็ตามแต่นะครับขอแค่ให้มันเป็นส่วนเดียวกันเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอามาเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้เนาะอย่างอันเนี้ยผมเป็นปีกมังกรเนาะแต่ถ้าผมอยากจะได้เป็นใบมีด6เล่มแบบเนี้ยอยู่ด้านหลังนะครับผมก็สามารถเอามาเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนฉะนั้นนะครับการแต่งแฟชั่นหรือว่าใส่อุปกรณ์ของเกมนี้นะครับผมบอกเลยว่าหลากหลายมากๆนะเพื่อนๆอยากจะแต่งตัวแบบไหนนะครับผมก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลยเนาะและก็ทุกอย่างเนี่ยหาได้แบบฟรีๆนะครับไม่ต้องเติมสักบาทก็สามารถหาอุปกรณ์พวกนี้ได้นะครับผมและนอกจากนี้นะครับเกมนี้ยังมีระบบอาชีพด้วยนะทุกคนซึ่งอาชีพของเกมนี้มีเยอะมากๆนะแล้วอาชีพพวกนี้เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลยนะเพื่อนๆอยากจะเล่นเป็นอาชีพไหนนะครับผมก็เปลี่ยนได้เลยนะครับแต่ว่าอาชีพพวกนี้เราต้องไปสุ่มมาจากกาชาก่อนนะครับทุกคนแต่ว่ากาชาของเกมนี้บอกเลยนะทุกคนว่าเขาแจกตั๋วอะไรก็แจกเพชรในการสุ่มเนี่ยเยอะมากๆนะเพื่อนๆแทบจะไม่ต้องเติมเลยนะครับอย่างผมเนี่ยเล่นมาตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เติมสักบาทนะครับแต่ว่าผมก็ยังมีอาชีพดีๆมาใช้งานได้นะครับเห็นไหมคือแบบแทบจะดีที่สุดแล้วนะส่วนไอ้ที่มันดีที่สุดอะไรพวกนี้เราต้องเก็บสะสมเองนะทุกคนไม่ได้หาได้จากกาชาเนาะแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนไปเล่นอาชีพใหม่ๆเนี่ยได้ตามต้องการได้ตลอดเวลาเลยนะครับเนี่ยอย่างของผมอยากจะเปลี่ยนมาเล่นเป็นนักระบำเงาพรางก็เปลี่ยนได้เลยนะครับหรืออยากจะลองมาเล่นเป็นจอมคาถาอย่างเงี้ยผมก็เปลี่ยนเป็นคลาสจอมคาถาได้เลยนะครับทุกคนคือสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเนาะอยู่ที่ว่าเราอยากจะเล่นในรูปแบบไหนนะครับนอกจากอาชีพแล้วในเรื่องของ skill เนี่ยเราก็ยังสามารถ custom หรือว่าปรับแต่งเองได้ตามต้องการเลยนะครับทุกคน skill พวกนี้ก็ได้หาจากกาชาเหมือนกันเนาะอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงเหมือนเดิมนะเพราะว่าเกมนี้เขาแจกตั๋วสุ่มของพวกนี้เนี่ยเยอะมากๆอยู่แล้วนะครับแจกแทบจะไม่มีวันหมดเลยนะแจกแทบจะตลอดเวลาเลยนะทุกคนคือมันหาง่ายมากๆนะตั๋วสุ่มฉะนั้นเราไม่ต้องไปห่วงในเรื่องของกาชาเนาะซึ่ง skill พวกนี้นะครับหลังจากที่เราสุ่มได้มาแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอามาปรับแต่งได้นะครับผมเป็น combo ต่างๆตามที่เพื่อนๆต้องการเล่นได้เลยเนาะซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ปรับเปลี่ยน skill ไหนไปใส่ตอนไหนก็ได้นะครับแล้วทีนี้ในแต่ละด่านเนี่ยเขาก็จะมีบอกอยู่นะครับว่ามอนเนี่ยมันเป็นธาตุอะไรนะครับผมซึ่งการที่เราอยากจะผ่านด่านนั้นได้ง่ายๆเนาะเราก็ต้องมี skill ที่ชนะทางตามธาตุนั้นๆนะครับผมเกมนี้ก็ธาตุไฟเนี่ยครับจะชนะธาตุดินเนาะธาตุดินชนะธาตุลมธาตุลมชนะธาตุน้ำและธาตุน้ำเนี่ยจะชนะธาตุไฟเนาะแต่ก็จะมีธาตุพิเศษนะครับที่เป็นธาตุกายภาพนะที่ไม่ได้แพ้ทางหรือว่าชนะทางธาตุอะไรเลยนะครับทุกคนก็ด้วยระบบธาตุตรงนี้นะครับผมเราก็สามารถปรับแต่ง skill หรือว่า combo skill ของเราเนี่ยได้ค่อนข้างหลากหลายเนาะเปลี่ยนไปเล่นเรื่อยๆนะครับให้มันเหมาะสมกับด่านที่เราต้องการเล่นหรือว่าด่านที่เราต้องการผ่านนะทำให้การใช้ skill ต่างๆเนี่ยมันไม่จำเจนะครับทุกคนและทีนี้ก็จะมีระบบพรรคพวกด้วยนะครับซึ่งระบบนี้เราก็สามารถเอาพรรคพวกในทีมของเรานะครับที่ได้จากการสุ่มจากกาชาเหมือนเดิมเนาะก็เอามาปรับเปลี่ยนเนาะให้เป็นผู้ช่วยในการผ่านด่านของเราได้นะครับเนี่ยอย่างของผมตอนนี้ก็ใช้3ตัวละครนี้อยู่เนาะพอเราเรียกออกมาในทีมแล้วเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะออกมาช่วยตีแบบนี้นะครับผม ซึ่งพรรคพวกของเราแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปเนาะบางคนก็เป็นตัวแท้งตัว heal นะครับเป็นจอมเวทเป็นนักธนูนักดาบหรือว่าตัวละครแปะ buff อะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งเราก็ปรับแต่งนะครับเลือกใช้ให้เข้ากับ combo ทีมของเราแล้วก็ combo skill ของเรานะแล้วก็จะมีวัตถุโบราณหรือว่า relic นะครับผมที่เราสามารถนำมาเสริมความสามารถให้กับตัวละครของเราได้นะไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังป้องกันนะครับเพิ่มความเสียหาย skill หรือว่าลด damage อะไรต่างๆนะคือมีเยอะแยะมากมายเลยเนาะแล้วที่สำคัญเลยนะครับข้อดีของเกมนี้คืออาวุธต่างๆที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็น skill อาชีพพรรคพวกหรือวัตถุโบราณอะไรต่างๆนะเราไม่จำเป็นต้องใช้ที่มันเป็นระดับตำนานหรือว่าระดับเทพอย่างเดียวถึงจะดีที่สุดนะครับผมถึงแม้ว่าบางชิ้นเนี่ยจะเป็นแค่ระดับหายากเนาะที่เป็นสีฟ้าสีเขียวอะไรแบบนี้นะครับหรือพรรคพวกเนี่ยผมก็ใช้แค่สีม่วงเห็นไหมครับคือถึงแม้ว่ามันจะเป็นระดับที่ไม่ได้สูงมากนะแต่ว่าความสามารถของตัวละครพวกนี้เนี่ยมันก็โหดนะครับผมแล้วก็สามารถนำมาเล่นได้เช่นกันเนาะคือมันอยู่ที่ combo ของเรานะว่าเราต้องการ combo แบบไหนเนาะเราไม่จำเป็นแค่ว่าต้องใช้ให้มันเป็น skill ระดับเทพทั้งหมดพรรคพวกระดับเทพทั้งหมดอะไรแบบนี้นะครับผมคือเกมนี้ไม่จำเป็นเลยเนาะมันอยู่ที่ว่าเราอยากจะเล่น combo แบบไหนหรือต้องการใช้ความสามารถของตัวละครอะไรซะมากกว่านะครับทุกคนทำให้เกมนี้เนี่ยก็เลยเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเป็นมิตรกับสายฟรีมากๆนะเพราะเราไม่จำเป็นต้องไปเติมหรือว่าไปทำอะไรให้แบบมันได้แต่ skill เทพๆอะไรแบบนั้นมาใช้นะครับผมแล้วพอพูดถึงเรื่องของสายฟรีนะครับทุกคนตอนนี้เกมเขาก็กำลังมีอีเวนต์ใหญ่เนาะอย่างที่ได้บอกไปในช่วงต้นคลิปนะครับซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์ฉลองครบ1ล้านดาวน์โหลดทั่วโลกนะครับทุกคนและก็เป็นการฉลองเปิดตัวเกมครบ3เดือนด้วยนะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมเขาจะแจกตั๋วสุ่มตามวันที่เรา login นะครับเข้ามา login วันแรกเนี่ยเพื่อนๆก็ได้ตั๋วสุ่มไปเลย100ใบนะครับวันที่2ก็100 100ไปเรื่อยๆนะครับผมจนครบวันที่7นะถ้าเพื่อนๆ login ครบ7วันนะครับเพื่อนๆจะได้เพชรหรือว่าอีเทอร์นะครับเอาไปสุ่มกาชาแบบฟรีๆเลย1ล้านเพชรนะครับทุกคนคือแบบแจกเยอะมากๆนะครับคือแบบเยอะเวอร์ๆนะครับทุกคนต่อให้เพื่อนๆเพิ่งมาเล่นวันนี้วันแรกเนี่ยขอแค่ login ครบ7วันนะครับก็สามารถได้รับ1ล้านเพชรตรงนี้เหมือนกันนะคือแบบถูกใจสายฟรีมากๆนะครับขอแค่เพื่อนๆเข้ามาเล่นนะแทบจะไม่ต้องเติมสักบาทนะครับก็เอาไปเลย1ล้านเพชรนะซึ่ง1ล้านเพชรตรงเนี้ยเพื่อนๆสามารถเอาไปสุ่มกาชาได้รัวๆเลยประมาณ 3,000 ครั้งนะฮะทุกคนเผลอๆเนี่ยเพื่อนๆได้ตัวละครโหดๆมาเล่นตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับผมแล้วทีนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะลองมาเล่นดูนะครับแล้วก็อาจจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะว่ามันต้องเล่นประมาณไหนนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าเกมนี้เขาจะมี quest นะครับผมคอยแนะนำตลอดเวลาเลยนะว่าเราต้องทำยังไงต่อนะครับอย่างอันนี้เขาก็บอกว่าให้เราเอาโกไปใช้นะครับผมให้มันครบ 20,000 อะไรแบบนี้เนาะถ้าเราทำครบนะครับ quest ผ่านเนี่ยเราก็จะได้เป็นเพชรหรือว่าเป็นตั๋วสุ่มกาชามาอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะมี quest มาให้แบบนี้เรื่อยๆเนาะเป็นคล้ายๆกับ challenge นะครับให้เราทำตามนะถ้าเราทำตาม quest พวกนี้ได้ครบเนาะตัวละครของเราก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็จะสามารถผ่านด่านต่างๆได้เองนะครับรวมถึงระบบใหม่ๆที่ปลดล็อกหลังจากที่เราผ่านด่านนั้นๆได้แล้วเนี่ยเขาก็จะมีสอนจากตรงนี้นี่แหละนะครับแค่เราทำตาม quest พวกนี้เนาะเราก็สามารถเรียนรู้ได้แบบง่ายๆเลยนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงนะว่าเราจะทำไม่เป็นหรือว่าไม่เข้าใจนะครับและสำหรับใครที่ลองมาเล่นเกมนี้แล้วติดใจนะครับทุกคนอยากจะลองเติมอยากจะลองสนับสนุนเกมบ้างสักแพ็ก2แพ็กนะครับผมก็มีแพ็กแนะนำให้อยู่นะครับผมก็คือแพ็กลบโฆษณาแบบถาวรนะครับอันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 350 บาทเองนะครับก็ไม่ได้ถือว่าแพงมากนะเติมแค่แพ็คนี้แพ็คเดียวเนาะแต่เราสามารถลบโฆษณาทุกอย่างเนี่ยออกจากเกมนี้ไปได้เลยแบบถาวรนะฮะคือเกมเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เติมแพ็คนี้นะครับผมเวลาที่เราเล่นโหมดต่างๆเนี่ยถ้าเราอยากจะได้ของรางวัลเพิ่มเติมเนาะเราสามารถดูโฆษณาเพื่อรับของรางวัลฟรีได้เลยนะอย่าง buff potion ตรงเนี้ยถ้าเราอยากจะได้ buff พิเศษตรงนี้นะครับเราก็แค่ไปนั่งดูโฆษณานะครับทุกคนดูจบเราก็จะสามารถเปิดใช้ buff พวกนี้ได้เหมือนกันเนาะหรือว่าการลง dungeon ต่างๆนะครับผมเวลาที่เราลงไปจนหมดแล้วเนี่ยก็จะมีโฆษณาที่เราดูฟรีได้1ครั้งนะเพื่อสามารถลงเพิ่มเติมได้อีก1รอบนะครับซึ่งตรงเนี้ยเราก็ไม่ต้องเติมเงินไม่ต้องอะไรเลยอ่ะเราแค่นั่งดูโฆษณาสักแป๊บๆนะครับผมแล้วก็สามารถเข้าได้ฟรีอีก1ครั้งนะครับผมแล้วก็ในร้านค้านะครับไม่ว่าจะเป็นพวกทรัพยากรต่างๆนะหรือแม้กระทั่งตั๋วกาชาก็ตามเนี่ยแล้วก็ยังดูโฆษณาได้แบบฟรีๆเลยนะทุกคนแบบรายวันเนาะคือเกมเนี้ยต่อให้ไม่เติมสักบาทนะครับเพื่อนๆก็ยังสามารถเล่นได้แบบชิลๆเลยเนาะแล้วถ้าเพื่อนๆดูโฆษณาเนี่ยตัวเกมเขาก็ได้เงินจากโฆษณาตรงนี้อยู่แล้วนะครับผมทำให้แบบมันแฟร์ๆทั้ง2ฝ่ายนะกับผู้เล่นสายฟรีแล้วก็กับทางตัวเกมด้วยนะครับผมแล้วก็ยอมสละเวลานิดนึงนะเพื่อที่จะให้ได้ของรางวัลพวกนี้นะครับและแน่นอนว่าถ้าเพื่อนๆขี้เกียจนั่งดูโฆษณานะครับแล้วก็แค่มาเติมแพ็คลบโฆษณาถาวรตรงนี้ไปก็ได้เนาะ350 บาทเนี่ยมันก็จะลบออกไปแบบถาวรเลยนะครับเราก็ไม่ต้องนั่งดูเนาะคือแพ็คนี้แหละนะครับคุ้มที่สุดแล้วนะถ้าเกิดว่าอยากจะเติมสักแพ็คหนึ่งเนาะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับระบบคร่าวๆของเกมนี้นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครสนใจเนาะหาเกมใหม่ๆเล่นอยู่แก้เบื่อเนี่ยก็ลองแวะมาเล่นเกมนี้ดูได้นะบอกเลยว่าเพลินมากๆนะครับผมก็เล่นเกมนี้มาได้สักพักหนึ่งและเกือบเดือนแล้วนะทุกคนและทีนี้นะครับก่อนที่เราจะปิดคลิปกันไปเนี่ยนอกจากกิจกรรมแจกเพชร1 ล้านเพชรแล้วนะครับเกมนี้ยังมีกิจกรรมอื่นมาให้เพื่อนๆเล่นด้วยนะเขาก็จะมีกิจกรรมที่จัดร่วมกันกับ AIS Game On ด้วยนะครับผมตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนจนถึง 31 พฤษภาคมนะครับขอแค่เข้ามาในเว็บ AIS Game On นะครับก็สามารถเข้ามากดรับคูปองนะครับผมได้แบบฟรีๆเลยนะและสำหรับใครที่เป็นลูกค้า AIS อยู่แล้วนะครับผมเพื่อนๆสามารถเข้าไปในแอป My AIS ได้นะครับแล้วก็ใช้1 point เนาะในการแลกรับ 40,000 เพชรหรือว่า 40,000 Ether ได้เช่นกันนะครับทุกคนบอกเลยว่าแจกเยอะมากๆนะและพิเศษนะครับทุกคนสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับผมก็จะมีลิงก์แปะไว้ให้ที่ข้างล่างคอมเมนต์นะครับผมเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปในลิงก์นั้นนะครับแล้วก็เข้าไปกรอกแบบฟอร์มแล้วรอรับเพชรอีเทอร์มูลค่ารวมกันมากกว่า 2,000 บาทเอาไปสุ่มกาชาได้แบบจุใจเลยนะครับผมอันนี้ก็มีแจกฟรีๆเลยนะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้โดยเฉพาะนะครับก็อย่าลืมแวะเข้าไปกรอกแบบฟอร์มกันด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับทุกคนก็มาแนะนำเกมใหม่น่าเล่นสำหรับช่วงนี้เนาะซึ่งผมก็เล่นอยู่นะครับไม่ได้แบบรับรีวิวอย่างเดียวนะแต่แบบผมเล่นจริงๆนะผมเล่นมาจะเดือนหนึ่งแล้วนะฮะทุกคนใครที่แบบอยากจะหาเกมเพลินๆมาเล่นดูอะไรแบบนี้เนาะก็ลองเกมนี้ดูได้นะครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ